ขออนุญาตต่อคลิป อีกนะครับผม ของ Spark Yamaha Spark 135 นะครับ รหัส 5YP นะครับตัวนี้ ยังอยู่ในขั้นตอนตัวนี้อยู่ ยังขัด มันใช้เวลานานเกินไปผมก็เลย ขอทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง ขัด เรื่อยๆนะครับ ขัดจนกว่าจะได้นะอย่าใจร้อนนะครับ ค่อยๆขัด ลอง เอา โยกดีขึ้นครับ โยกดีขึ้น โอเคไหมครับ
อีกนิดนึงครับ
เอาอีก มันซื้อบ่ได้ไปล่งกึ่งคนติฮึ อะไรพวกนี้หายากอยู่นะครับ ค่อนข้างหายากอยู่
บ่หายากเด้สปริงตกไปนี่หาใส่ละเห็นบัดนี้
สปริงตัวเล็กกระเด็นหายยังไม่เจอนะครับ
บ่หา
เล็กสุดเลยเอาของอันนั้นมาแทน
เออ มันบ่แข็งไม่ได้
ฮะ
มันบ่แข็งเลย
โอ้ย
ลงบ่ไกลดอกมันลงรถดอนนี่
เอาแล้วครับ เกิดปัญหาแล้วนะครับ สปริงดันเฟืองหายนะครับ สปริงดันเฟืองหายนะครับ ไก่อยู่ดิแต่อันนั้นก็กระเด็นไปพุ่นดิอันห้องไอเฮ็ด เอาแล้วครับ
บ่น่าไปไกลดอก เพราะมันบ่มีค่าโดยสาร
เดี๋ยวหาสปริงก่อนนะครับฮะเจอสปริงแล้วนะครับ สปริงไม่ใหญ่นะครับ สปริงที่เราหา ตัวแค่นี้ ตัวแค่นี้นะครับ สำคัญนะครับ สำคัญมากๆเลย พวกนี้สำคัญหมดนะครับของ Yamaha ของตัว135อ่ะพอได้ที่แล้วก็ เด้งอยู่ ช่างไม่ถึงมากเนี่ยเอาอีก ต้องเอา สักโบกมา เอาอีกสักโบกอยู่เลยเนี่ย <laughs> ช่างรู้สึกไม่ถึง นอนลงอย่างนี้เลยนะครับ จะทำง่ายนะครับ นอนลงอย่างนี้เลย <coughs> หวังว่าคงจะไม่มีเสียงนะครับเวลาสตาร์ท เบ้าเก่า สุดยอดแห่งการสึกเลยนะครับมันเกิดจาก ไอ้รอยตัวนี้เกิดจากไอ้ สปริงคลัตช์สปริงหัก สปริงตัวนี้นะครับหัก นี่สปริงตัวเล็กๆตัวนี้มันมี3ตัว มันขาดแล้วก็ทำให้ตัวนี้เหวี่ยง ตัวนี้มาเหวี่ยงนะตัวนี้ เหวี่ยงแล้วมากัดขอบตัวนี้นะครับก็เลยทำให้เวลาเข้าเกียร์แล้ว ควบคุมไม่ได้ วิ่งเลย กลายเป็นรถออโต้อัตโนมัติเลย อ่ะ มาดูการประกอบกันนะครับ นี่ตัวก้อนใหม่นะครับก้อนใหม่ที่เราเปลี่ยนนะมันจะมีสปริง3ตัวนะครับ3ด้าน ถ้าสปริงตัวใดตัวหนึ่งขาดเนี่ยคือเหวี่ยงทำให้ ไอ้จานเบ้าตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยสึกนะครับที่ผมยกตัวอย่างให้ดู ที่ให้ดูก่อนหน้านี้ครับ อาการแบบเข้าเกียร์แล้ววิ่งนะครับ เกิดจากตัวนี้แหละ และอีกอย่างคลัตช์คันนี้แผ่นคลัตช์ มันก็ เริ่มที่จะยุ่ยนะครับเพราะว่า เกิดจากน้ำมันเครื่อง แห้งนะครับรถคันนี้เขาใช้งานไม่ค่อยถ่ายน้ำมันเครื่อง มันให้ไหม้แล้วเกิดความร้อนมากๆแล้วก็ทำให้แผ่นคลัตช์ เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาของมันนะครับ โอเคไหมครับ ตามด้วยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยที่สวมเข้าไปเนี่ย
อืม
ชามคลัตช์ป่ะ
อืม
แล้วไอ้ตัวคลัตช์ในเขาเรียกว่าคลัตช์อะไรครับคลัตช์ตัวนี้
นะครับ
ตัวนี้
คัดแรงเดียง
คลัตช์แรงเหวี่ยง ข้างนอกเป็นชามคลัตช์ก็รวมๆแล้วฝั่งนี้เป็นคลัตช์หมด ไม่ว่าคัดคัดคัดขึ้นหนังเลย คัด <laughs> อ่ะช่างก็เริ่มประกอบแล้ว แล้วค่อยเรามาดู เราก็จะเรียงแผ่นคลัตช์ลงในช่องที่กำลังจับอยู่นะฮะเรียง สลับแผ่นโลหะสลับแผ่นคลัตช์ นะครับ แล้วก็ประกอบด้วยสปริง ต่างๆนะครับ ต้องลองเสียงก่อนนะครับ เอาให้ตรงนะครับ จะเป็นเฟืองสองชั้น ไอตัว ขออภัยนะครับในการนำเสนออาจจะไม่ชัดเจนหรือตามไม่ทันเพราะว่า เราเป็นช่องใหม่ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามพัฒนาให้มันดีกว่านี้ ถ้าเกิดทางช่างเขาไปเปิดร้านผมก็จะตามไป อาจจะตามไปดูว่าการผ่าเครื่องการอะไรต่างๆที่จะพาท่านผู้ชมไปรับชม แบบบ้านๆนะครับไม่ใช่แบบมืออาชีพหลักนะครับ ทำแบบช่างบ้านๆผมก็เพิ่งจะหัด ที่จะผ่านะครับ
เห็นผัวข่อยบ่
ที่จะ นำเสนอไอ้สิ่งที่เป็นแบบ บ้านๆพอทำได้นะครับ เน้นแบบทำเองนะครับ
แลนแลนน้ำหลัง
เน้นทำเอง เพราะบางทีเราไปหาช่างแล้วก็ได้รอได้เสียเวลาอันในสิ่งไหนที่เราพอทำได้แล้วก็ทำ ครับ อ้าว ใส่ เข้าไปครบชุดแล้วก็โยกโยกดูนะครับ โยกโยกดูหน่อยนะครับ โยกโยกดู แล้วก็เริ่มเรียงแผ่นคลัตช์เลยนะครับ
ผู้ใดเนาะบัดนี้
ลงแผ่นคลัตช์แล้วก็ มันจะมีสองแบบ แผ่นเขาเรียกว่าแผ่นคาร์บอนใช่ไหมครับอันนึง
ค่ะ
อีกอันนึงก็จะเป็นแผ่นโลหะ ขยับมาทางขวาหน่อยนึงครับมันจะลงร่องพอดี
ค่ะ
มือสั่นนะสงสัยเล่นไฮโลหลาย
สงสัยมันไม่พอครับช่าง สงสัยมันไม่พอ ตามด้วยแผ่นโลหะนะครับ
โค โคสองชุด
แล้วก็
ติดตั้งชุดเดียว
ปกติชุดหนึ่งเท่าไหร่ที่แกสั่งไป
ชุดเดียว
อ๋อถ้าสองชุด200ปลายทางก็200โอเคค่ะรับค่ะค่ะรับค่ะ
ตามด้วยกิฟต์ล็อกนะครับตัวนี้อย่าลืมนะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะ
ค่ะพี่ของส่งวันไหนคะ
อ่ะ ก็เหลือ ใส่ครอบใส่สปริง
โอเคค่ะ
ขันน็อตเสาดีๆแล้วเราค่อย
เอา ค่ะค่ะ ค่ะ
รอฟังเสียงกันอีกทีนะครับ ประกอบแผ่นนี้นะครับเขาเรียกว่าแผ่นอะไรนะ ต้องดู mark นะครับมันจะมี mark กลมๆไว้ตรงเนี้ย กับแผ่นขาตัวเนี้ย
ค่ารีวิวจักบาท
นี่ ถ้าไม่ตรงมันจะฟรีรอบนะครับแต่ถ้าตรงปุ๊บมันจะแน่นเลย
มันเป็กจน
เฮ้ยเริ่มกิน
ของเสียมันแล้วนะสปริงก็เสีย
นี่ รวมใส่ สปริงนะครับ
เริ่มกินเหล้าแล้วเด้
หนัวไอ้เราส่วน
รวมใส่สปริง
เริ่มกินแล้วอีหลีตะกี้ก็แก่
กินแก้เมียเป็นยังไงเนาะ
หมอลำก็บ่เคยเบิ่งอันนี้หมอลำตีหนึ่งตีสองปิดจับมับ
อืม เอ้ย
อ๋อ
ตะกี้แม่หันมา ไอ้เฮาไปเบิ่งหมอลำอู้บ่บ่บ่
โอ้ยไฟเขาในคลิป
ไอ้ ไปข้างนอกบ่บ่บ่ พาไปแค่นึงนี่แล้วเลยวะ
ใส่เสาสปริงตัวนี้ขันให้แน่นนะครับ
คนมักม่วนเนาะแหละ
แล้วเราก็ประกอบ
บ่มักม่วนตัวเด้หัวก็มามักม่วนตอนสิเฒ่าตายนี่ล่ะ
ขั้นตอนนี้ก็คือใส่แข้ง ข้าง ใส่แข้งข้างแล้วเติมน้ำมันเครื่อง
ไปยัง เนี่ยยังบ่อยากให้ไป
ใส่คันสตาร์ทนะครับ
อยากเมียม่วน
แม่
แล้วก็เรามาดูกันในตอนฟังเสียงแล้วกันนะครับโอเคครับ